เคยเป็นคนขี้อิจฉาไหมครับ หรือเป็นคนที่เคยโดนคนอื่นอิจฉาบ้างไหมครับ ถ้าเราเป็นทั้งเคยอิจฉาและโดนคนอื่นอิจฉา วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการตั้งรับเพื่อไม่ให้เป็นคนขี้อิจฉา กัน มาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้เรื่องคนเข้มข้นเรื่องงาน by ครูอ๊อฟครับ วันนี้เราพบกันอีกหนึ่ง อี พี วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของคุณเคยเป็นคนที่เคยคนอิจฉา หรือเคยเป็นคนที่ถูกโดนอิจฉาบ้างไหมครับ ถ้าเป็นทั้งสองแบบเรามาเรียนรู้การวิธีการตั้งรับเพื่อที่เราจะฝึกฝนไม่ให้ตัวเราเองเป็นคนขี้อิจฉากันหนึ่งเลยคุณจะต้องรับรู้ว่าความอิจฉานั้นเป็นอารมณ์ มันไม่ใช่เหตุผล เพราะว่าถ้ามันเป็นเหตุผล คุณจะรู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทำไมผมบอกว่ามันเป็นอารมณ์ เพราะความเป็นอารมณ์นั้นมันจะทำร้ายตัวเราก่อนเสมอ เวลาคุณเกิดอิจฉาใครก็ตาม ความอิจฉานั้นจะทำร้าย ใจของคุณก่อนที่จะไปทำร้ายใจคนอื่น ใจของคุณจะเริ่มเป็นทุกข์ ความเจ็บปวดในการอิจฉาจะทำร้ายตัวคุณและกลั่นกรองจิตใจในตัวของคุณเอง มีใครเคยอิจฉาความทุกข์ของเพื่อน ของคนรอบข้าง หรือของคนที่คุณไปอิจฉาไหมครับ เฮ้ยเพื่อน มึงมีความทุกข์เหรอ กูอิจฉามากเลยชีวิตกูมีความสุขมากๆเลย กูอยากมีความทุกข์เหมือนมึง ไม่มี ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าความอิจฉา มันคืออารมณ์ เวลาคุณอิจฉาคุณน่าจะได้ สุขใช่ไหม แต่ทำไมคุณได้ความเจ็บปวดเข้ามาภายในจิตใจทุกครั้ง เราอิจฉาอะไร เคยรู้ไหมครับ เราอิจฉาอะไร เราอิจฉาความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเห็น อยากได้เหมือนคนอื่น อยากมีเหมือนคนอื่น อยากเป็นเหมือนคนอื่น และอยากเห็นตัวเราเหมือนคนคนนั้น ถ้าเราเป็นคนขี้อิจฉา เราจะเป็นคนที่ล้มเหลว ทางด้านความคิด และการควบคุมอารมณ์ทันที สองครับ เวลาเราอิจฉาใคร ใจของเราจะเจ็บปวดเสมอ เพราะอะไร เพราะคุณค่าในตัวของเราจะเริ่มลดลง ดังนั้นเวลาเราเกิดการอิจฉาขึ้นมา ให้เรามีสติยั้งคิดและเรียนรู้ตัวเราเองว่าความอิจฉาในใจของเรานั้น มันเป็นแรงผลัก หรือแรงดึง แรงผลักในที่นี้คืออะไร ผลักให้เราไปข้างหน้า ผลักให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เป็นอย่างที่เราอิจฉา หรือ มันเป็นแรงดึงดึงอะไรครับดึงตัวเราให้ต่ำลงมา ทำให้เรามีจิตใจที่ไม่สะอาด มันทำให้เรามีจิตใจที่สกปรกมีพฤติกรรมขยะเกิดขึ้นในใจของเราเองดังนั้นเวลาคุณอิจฉาใคร ให้มองใจตัวคุณดีๆว่าเมื่อคุณเรียนรู้ตั้งรับการอิจฉาไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับเกิดได้กับทุกๆคนตัวผมเองก็เคย ถ้ามันเป็นแรงผลักความอิจฉานั้นจะเป็น positive มันเป็นความอิจฉาด้านบวก เราอยากเป็น เหมือนคนคนนั้น เราก็ไปสืบหาครับทำไมคนคนนี้ถึงเป็นอย่างนี้ทำไมคนคนนี้ถึงรวยทำไมคนคนนี้ถึงประสบความสำเร็จทำไมคนคนนี้ถึงเก่งทำไมคนคนนี้ถึงทำงานได้เยี่ยมยอดก็แสดงว่าเขามีเบื้องหลังของตัวเขาจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ้อมไปหลังเขาให้เจอหาให้เจอว่าเบื้องหลังของเขาเขาทำอะไรมาบ้าง และเราก็ใช้แรงผลักด้านบวกของเรานี่แหละผลักตัวตนของเราเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนา ทำให้มากกว่าเขา ฝึกฝนให้มากกว่าเขาพัฒนาให้มากกว่าเขาความอิจฉานี้จะทำให้คุณถึงจุดที่คุณต้องการอันนี้ผมเรียกความอิจฉาที่เป็นแรงผลักหรือว่ามันเป็นด้านบวกความอิจฉาที่เป็นแรงดึงหรือความอิจฉาที่มันเป็น negative ที่มันเป็นด้านลบมันจะดึงจิตใจของคุณให้ตามตม ลงมา มันไม่สบายเลยมันไม่สบายใจแล้วมันจะทำให้คุณดูไม่ดีด้วยเวลาคุณทำให้ใครก็ตามเวลาคุณใช้คำพูดอะไรก็ตามเวลาคุณอิจฉาใครบางครั้งคุณมักเบลมคนอื่นเวลาคุณพูดให้คนอื่นดูแย่ ในสายตาคนอื่นมันไม่ได้ทำให้ตัวคุณดีในสายตาของคนอื่นด้วยเช่นกัน ดังนั้น เมื่อคุณรู้แล้วว่ามันมีทั้งแรงผลักและแรงดึงมีแรงบวกแรงแรงลบ คุณจะใช้ความอิจฉานั้น เพื่อตัวคุณ อย่างไร สามครับวิธีการตั้งรับ หนึ่ง คุณจะต้องสร้าง value ให้กับตัวคุณเอง เพื่อเพิ่มให้ความอิจฉานั้นเป็นแรงผลักคุณ เพื่อให้เป็น positive ของการอิจฉาให้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้คุณโดนด้านมืดในจิตใจคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้คุณควบคุมสติของคุณไม่ได้คุณควบคุมพฤติกรรมขยะของคุณไม่ได้ความอิจฉานั้นจะเป็นอารมณ์ด้านลบ คุณจะไปลดคุณค่าของตัว คนอื่นแต่ก่อนที่จะลดคุณค่าของตัวคนอื่นคุณจะสูญเสียด้วยการที่คุณลดคุณค่าของตัวเองลง ซึ่งวิธีการนี้ ตัดสินใจเองนะครับว่า คุณจะยอมเป็นผู้ที่ ทำลายตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองหรือเป็นคนที่สร้าง ตัวคุณเอง ให้ดีขึ้นมือเพียงแค่นี้ครับเราก็จะรับมือกับความอิจฉาที่เกิดขึ้นในตัวของเรา ผมอยากให้คุณได้เรียนรู้ผมอยากให้คุณได้เข้าใจผมอยากให้คุณเข้าใจบทบาทจิตใจความรู้สึกนึกคิดฐานกายฐานใจฐานคิดของตัวของเราเอง แล้วคุณจะเรียนรู้ว่าความอิจฉานั้นมันไม่ได้แย่เสมอไปมันสามารถทำให้ตัวเราดีขึ้นได้และแย่ขึ้นได้ ด้วยน้ำมือของเราเอง อย่าลืมนะครับคุณมีเพื่อนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานักจิตวิทยาคุณมีปัญหาอะไรก็ตามที่คุณคิดว่า ผมสามารถช่วยเหลือคุณได้ feedback ลงมาใต้ อี พี นี้แล้วผมจะเอามาแบ่งปันหาวิธีแก้และเรียนรู้และเติบโตไปกับพวกคุณ ถ้าใจดีฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะผลิต อี พี ดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆสู่ทุกๆคนขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ